เพื่อนๆอยู่กับช่องของไข่มุกนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแพ็กเกจรีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลีกันแต่ว่ายังไม่ได้กินนะคือ จะมารีวิวให้ดูแบบ ถึงแพ็กเกจ ของเขากันนะคะ ว่า แพ็กเกจมีลักษณะเป็นยังไงนะ แบบว่า มาดูแบบละเอียดเจาะลึกกันในแพ็กเกจเลยมาดูกัน ก็คืออันนี้เป็นธรรมดานะคือจะแบบ อย่างบางครั้งที่เคยรีวิวไปก็คือแบบแค่รู้ว่านี่มันคือมาม่าเผ็ด ก็คือ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ซองสีดำกับสีแดงอย่างนี้แล้วก็จะมีชื่อยี่ห้อนะคะ ซัมยัง แล้วก็จะมีภาษาเกาหลี เต็มไปหมด แล้วก็จะมีเป็นรูปไฟนะคะก็เขียนว่า Hot Chicken Flavor Ramen ก็มีรูปเยี่ยมแล้วก็น่าจะเป็นแบบอันดับหนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็นี่ก็จะเขียนว่า อะไรนะ Stir Fry Stir Stir Fry Noodle อะไรสักอย่าง ก็นี่ก็จะมี เขียนว่า Hello เหรอ อะไรสักอย่างนะสองอันนี้ เป็นรูป ก็จะแบบมีร้อยสี่สิบกรัมอะไรประมาณนี้ ข้างล่างก็จะมีซัมยัง เดี๋ยวแป๊บ ซัมยัง โฟกัสซัมยังหน่อย นี่นะคะปิดไฟแล้วมันโฟกัสดิ ซัมยัง เปิดเนาะ ก็ Hot Chicken Flavor Ramen เหมือนเดิม ก็ตรงนี้ก็จะมีซัมยังเหมือนกัน ซัมยังมีกับทุกที่แล้วก็ภาษาเกาหลีน่าจะแบบ Hot Chicken Ramen อะไรประมาณนั้น ก็นี่นะคะ